เงาป่าแห่งอาคม ส่วนหนึ่งมาจากคำบอกเล่าของตาเป็ง บ้านของท่านอยู่ในอำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันท่านได้เสียชีวิตไปแล้ว ผู้เขียนจึงนำเอาเรื่องราวบางส่วน ที่ได้ฟังจากตาเป็ง มาเขียนเป็นนวนิยาย ถ้านวนิยายเรื่องนี้ พอจะเป็นประโยชน์ ขอมอบสิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับตาเป็ง ตาเป็งได้เล่าถึงเรื่องนี้ จากการฟัง ของตาเมื่อท่านยังเด็ก ตาของท่านได้เล่าเรื่องราวในอดีตของจังหวัดเชียงใหม่ รวมถึงเหตุการณ์ต่างๆบางตอน จากการเล่า ของบรรพบุรุษของท่าน ที่ชื่อว่าจัน ในนวนิยายเรื่องนี้นั่นเอง ในอดีตน่าจะประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ปีที่ผ่านมา เมื่อผืนป่าในประเทศไทย ยังอุดมสมบูรณ์ เส้นทางระหว่างอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดแม่ฮ่องสอน เต็มไปด้วยความร่มรื่นของต้นไม้ใหญ่ และเสียงร้องของสัตว์ป่า แต่ความงดงามเหล่านั้นกลับแฝงไปด้วยความลึกลับและอันตราย ที่รอคอยผู้เดินทางที่มีความประมาท การเข้าป่าอย่าพูดถึงสิ่งไม่ดี เห็นอะไรแปลกๆอย่าทักอย่าลบหลู่ หากมีใครเรียกชื่ออย่าขานตอบรับทันที เป็นคำสอนของตาเป็งที่ได้พูด กับผู้เขียนไว้ คำสอนนี้ไม่ใช่แต่เป็นเรื่องเล่าขาน หากแต่เป็นกฎสำคัญของการเดินทางในยุคนั้น ที่ป่าไม้ยังคงปกคลุมแผ่นผืนแผ่นดินไทย ตาจันชายชราในหมู่บ้านเล็กๆในอำเภอหางดง เล่าขานเรื่องราวที่เขาเคยประสบในวัยหนุ่ม ช่วงเวลาที่เขาเดินทางผ่านป่าใหญ่ พร้อมขบวนเกวียนบรรทุกสินค้า จากเชียงใหม่ไปยังจังหวัดแม่ฮ่องสอน เส้นทางที่เขาเดินเลียบลำน้ำแจ่ม และผ่านพื้นที่อันเลื่องชื่อ ที่เรียกว่าออบหลวง ในยุคนั้น การเดินทางเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านและจังหวัด ไม่ได้สะดวกสบายเช่นปัจจุบัน การสื่อสารเป็นไปอย่างยากลำบาก เส้นทางคดเคี้ยวผ่านป่าดงดิบ ต้องอาศัยเกวียน ที่ใช้วัวต่างสองตัวลากจูงเป็นพาหนะ เดินทางต้องเผชิญกับความยากลำบาก ของเส้นทาง ที่คดเคี้ยว ลึกเข้าสู่ผืนป่าที่เต็มไปด้วยความลึกลับ ป่ามันมีเจ้าของ ตาจันกล่าวพร้อมกับสีหน้าจริงจัง ใครก็ตามที่ไม่เคารพเจ้าที่เจ้าทาง จะไม่ได้กลับมาเล่าให้ใครฟังอีก ปฐมบทแห่งการเดินทาง ตาจันกล่าวว่า การเดินทางผ่านป่าในยุคสมัยนั้น ไม่ใช่แต่เป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมทางกายภาพ แต่ยังคงต้องเตรียมใจ และมีความเคารพต่อธรรมชาติ และสิ่งที่มองไม่เห็น การพูดสิ่งที่ไม่ดี การทักสิ่งแปลกตา หรือการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ล้วนแต่เป็นสิ่งต้องห้าม ป่าไม่เคยไร้เงา เงาที่ว่าไม่ใช่แค่เงาของต้นไม้ แต่มันคือวิญญาณและจิตวิญญาณ ที่ดูแลทุกสิ่งในป่า ตาจันกล่าว ในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบแปด บริเวณรอยต่อระหว่างอำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ และอำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ยังเต็มไปด้วยผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ ทว่าความงดงามของธรรมชาติ ที่เงียบสงบ กลับซ่อนเร้นอันตรายจากสัตว์ป่า และสิ่งลี้ลับที่มนุษย์ไม่อาจเข้าใจ ความเงียบสงบของธรรมชาติ ไม่ได้เป็นเพียงภาพงดงาม แต่เป็นเสมือนดินแดนต้องมนต์ ที่เต็มไปด้วยความลี้ลับ และอันตราย ซึ่งมนุษย์มิอาจหยั่งถึง ตาจัน ชายหนุ่มผู้มีความรู้ด้านอาคมและศาสตร์โบราณ ได้รับมอบหมายให้คุมคณะเกวียน บรรทุกสินค้า จะต้องไปส่งยังอำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งเส้นทางนี้เต็มไปด้วยความยากลำบาก และการเดินทางต้องอาศัยความอดทน และความรู้เกี่ยวกับป่าเป็นอย่างมาก ตาจันชาวบ้านมักจะเรียกติดปากสมัยนั้นว่าพรานจัน มีอาชีพขนส่งสินค้าให้กับพ่อค้า จากตัวเมืองเชียงใหม่ ส่งไปยังอำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน พรานจัน พื้นเพเดิมของพรานจัน เป็นคนอำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ มีความชอบในการเดินทางผ่านผืนป่าที่แสนลำบาก มีคาถาอาคมที่เคยร่ำเรียนมากับคุณปู่ ที่มีเชื้อสายกะเหรี่ยง ผู้ที่ขึ้นชื่อด้านเรื่องไสยศาสตร์ที่ลี้ลับ ท่ามกลางความลำบากของการเดินทางในสมัยนั้น พรานจันกลายเป็นคนสำคัญของขบวนเกวียนสินค้า ที่ต้องบุกเบิกเส้นทาง ป่าใหญ่ เมื่อราวร้อยแปดสิบปีก่อน กาดหลวง หรือที่รู้จักกันในปัจจุบันคือตลาดวโรรส ยังไม่ใช่ตลาดที่เราคุ้นตาในปัจจุบัน แต่เป็นพื้นที่ค้าขายที่สะท้อนถึงชีวิตของชาวเมืองเชียงใหม่ ในยุคโบราณอย่างแท้จริง บรรยากาศในตลาดเต็มไปด้วยเสียงคึกคัก เสียงเจรจาซื้อขายดังประสานกับเสียงหัวเราะ ของผู้คนและเสียงสัตว์เลี้ยง ที่พ่อค้าใช้บรรทุกสินค้า เช่นวัว ควาย และม้า ในตลาดโบราณนี้ สินค้าถูกจัดเรียงรายกระจัดกระจายตามแนวเสื่อ หรือตามโต๊ะไม้ที่ยกสูงขึ้นเพียงเล็กน้อย ผู้คนมักนำสินค้าในท้องถิ่นมาจำหน่าย ไม่ว่าจะเป็นของกิน ผักพื้นบ้าน เช่น ผักกาดจอ ต้นหอม กระเทียม สมุนไพรที่เก็บจากป่า ปลาแห้ง และเนื้อสัตว์ที่หมักเกลือ ของใช้ก็เช่นเครื่องจักสาน ตะกร้า กระบุง และเสื่อ รวมถึงเครื่องปั้นดินเผาในชีวิตประจำวัน สินค้าฟุ่มเฟือยก็ได้แก่ ผ้าทอมือที่ย้อมด้วยจากสีธรรมชาติ เครื่องประดับเงินจากช่างฝีมือในท้องถิ่น สินค้าทุกชนิดในตลาด สะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างคนกับธรรมชาติ พ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่เป็นชาวบ้านที่ผลิตสินค้าจากสิ่งที่มีอยู่ในท้องถิ่นโดยตรง ในยุคนั้น การค้าขายยังไม่มีการใช้ธนบัตรอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน แต่การแลกเปลี่ยนสินค้าแบบของต่อของ เป็นสิ่งที่พบเห็นบ่อย เช่น ชาวบ้านที่มีข้าวสาร อาจจะนำไปแลกเนื้อหมู หรือผัก จากพ่อค้าอีกคน หากมีการใช้เงินตรา มักจะเป็นเหรียญเงินหรือเหรียญที่มีรูตรงกลาง สำหรับร้อยเชือกเพื่อสะดวกในการพกพา พ่อค้าแม่ค้าก็จะมาจากพื้นที่ใกล้เคียง แต่งกายตามชีวิตประจำวัน ผู้หญิงมักนุ่งซิ่นลายพื้นเมือง และสวมเสื้อแขนกระบอกสีขาว ผมเกล้าดึงติดดอกไม้หอม ผู้ชายมักนุ่งผ้าพื้นเมือง หรือกางเกงสามส่วน ที่ตัดเย็บจากฝ้าย พร้อมสวมเสื้อป้ายและผ้าคาดเอว การแต่งกายไม่เพียงสะท้อนถึงฐานะในสังคมเท่านั้น แต่ยังคงบอกถึงชุมชน หรือเผ่าพันธุ์ที่พวกเขาสังกัด ตลาดโบราณ ไม่มีโครงสร้างที่ซับซ้อน หลังคาไม่เป็นที่นิยม เพราะพ่อค้าต้องการความสะดวกในการเคลื่อนย้ายสินค้า หากฝนตก หรือแดดแรง ผู้คนก็จะกางร่ม หรือใช้ผ้าคลุมของอย่างง่ายๆ การจัดพื้นที่ที่เป็นไปอย่างเรียบง่าย สะท้อนถึงการปรับตัวของผู้คนในยุคนั้น ตลาดในยุคนั้น ไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ซื้อขายสินค้า แต่ยังคงเป็นจุดนัดพบของผู้คนจากหลากหลายพื้นที่ การพบปะพูดคุย ชาวบ้านที่อยู่ห่างไกลจะนำข่าวสาร และเรื่องราวจากชุมชนของตน มาแลกเปลี่ยนกัน พิธีกรรมทางศาสนา ตลาด มักจะเป็นจุดพักและสถานที่ทำบุญของผู้มาเยือน การแสวงวัฒนธรรม บางโอกาส อาจมีการแสดงพื้นบ้าน เช่น การฟ้อนเล็บ หรือการเล่นดนตรีพื้นเมือง แม้ว่าตลาดจะไม่สะดวกสบายเหมือนในปัจจุบัน แต่ก็ยังเป็นหัวใจของชุมชน และการพาณิชย์ในเมืองเชียงใหม่ ผู้คนเดินทางไกลหลายสิบกิโล เพื่อมาซื้อของที่ตลาดนี้ ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของสินค้า และเสน่ห์ของวัฒนธรรมที่ยังคงอยู่ ตลาดโบราณในยุคนั้น เป็นภาพสะท้อนถึงความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย แต่เปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวา อบอวลไปด้วยกลิ่นอายของความเป็นมิตรภาพ และความสัมพันธ์ระหว่างคนกับธรรมชาติ จันทร์หรือที่ชาวบ้านรู้จักกันในนามพรานจันทร์ ชายผู้มีความลึกซึ้งในเรื่องราวของป่าเขา และประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ได้เล่าให้ฟังถึงความรุ่งเรืองของเชียงใหม่ในอดีต เชียงใหม่ ไม่ได้เป็นเพียงเมืองหลวงของล้านนา แต่ยังเป็นศูนย์กลางแห่งความเจริญรุ่งเรือง ทั้งด้านการค้าขาย วัฒนธรรม และการปกครอง ในยุคนั้น เชียงใหม่ ปกครองโดยเจ้าเมืองผู้ทรงอำนาจ ซึ่งเป็นศูนย์รวมของขุนนางและชาวบ้าน เจ้าเมืองไม่ได้เพียงแต่มีบทบาทในการบริหาร แต่ยังคงเป็นผู้มีอุปถัมภ์ศิลปวัฒนธรรม พระพุทธศาสนา ภาษาเมือง หรือภาษาล้านนา เป็นภาษาหลักในการติดต่อสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นราชสำนัก หรือหมู่บ้าน ผู้คนพูดจาอย่างนุ่มนวล และมีเอกลักษณ์ในสำเนียงของเชียงใหม่ เล่าถึงภาพที่เคยเห็นในวัยเยาว์ ว่าที่ริมน้ำปิงนั้นเต็มไปด้วยเรือสินค้าหลายลำ ที่ล่องมาจากเมืองใต้ หรือภาคกลางในปัจจุบันนั่นเอง พ่อค้าจากเมืองอยุธยา สุโขทัย ได้นำสินค้าที่หลากหลายมาขาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั้นดินเผา เครื่องเงิน ผ้าฝ้าย ในขณะเดียวกัน พ่อค้าจากล้านนา ก็นำสินค้าในท้องถิ่น เช่น ชาดำ ใบชา คลั่ง และงาช้าง ลงเรือเพื่อแลกเปลี่ยนการค้าทางน้ำปิง เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของเชียงใหม่หรือล้านนา บริเวณท่าเรือในเมืองเชียงใหม่เต็มไปด้วยความคึกคัก ผู้คนหลากหลายชนชั้น มารวมตัวกันเพื่อค้าขาย สังสรรค์ หรือแม้กระทั่งแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม เมื่อย่างเข้าสู่ตลาดบริเวณท่าเรือเมืองเชียงใหม่ ภาพที่ปรากฏคือความคึกคัก และชีพจรแห่งชีวิตเต้นอย่างไม่หยุดนิ่ง ทุกสัมผัสรอบตัวบอกเล่าถึงวัฒนธรรม มีชีวิตชีวา และความหลากหลายของผู้คนที่มารวมกัน เป็นท่าเรือ ไม่ใช่เพียงแค่จุดค้าขาย แต่ยังคงเป็นพื้นที่แห่งความสนุกสนานสำหรับเด็กๆ เด็กน้อยในชุดพื้นเมือง วิ่งไล่จับกันไปมา ท่ามกลางเรือที่จอดเรียงราย เสียงหัวเราะดังสดใส สะท้อนกับผิวน้ำในแม่น้ำปิง บางครั้งพวกเขาใช้กิ่งไม้ พายเรือเล็กที่ทำขึ้นเอง บางครั้งก็ปีนป่ายตามกองสินค้า ผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆ มักตะโกนปรามให้ระวังเรือล่ม แต่ก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มกับความร่าเริงของเด็กๆ ตลาดแห่งนี้ไม่ได้มีเพียงสินค้าเท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยอาหารพื้นบ้านที่หอมกรุ่น กลิ่นข้าวเหนียวที่นึ่งร้อนๆ ลอยมาแตะจมูก พร้อมกับกลิ่นน้ำพริกหนุ่ม และไส้อั่ว ซึ่งเป็นอาหาร พื้นบ้านสำหรับคนล้านนาเชียงใหม่ ที่นิยมรับประทานในช่วงเช้า เมืองในผ้าซิ่นหลากสี นั่งตำพริก หรือย่างไส้อั่วบนเตาถ่าน ควันขาวลอยวนไปในอากาศ นักเดินทางที่เหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง มักหยุดพัก ลิ้มรสอาหารอร่อย ที่แฝงไปด้วยรสมืออันเป็นเอกลักษณ์ของชาวล้านนา ตลาดเต็มไปด้วยเสียงพูดคุยที่ผสาน ระหว่างสำเนียงล้านนาและภาษากลาง พ่อค้าจากเชียงใหม่ที่พูดภาษาถิ่นเสียงนุ่มนวล ต่อรองราคากับพ่อค้า ที่ล่องเรือมาจากทางภาคกลาง คิกคัก ของแม่ค้าสาว ที่หยอกล้อกันขณะจัดเรียงสินค้า บางครั้งอาจมีสำเนียงแปลกใหม่จากพ่อค้าจีน หรือพ่อค้าต่างชาติ ที่เข้ามาแลกเปลี่ยนสินค้าที่ตลาดแห่งนี้ ทุกอย่างเคลื่อนไหวไปพร้อมกัน เรือไม้ลำเล็ก ที่ขนสินค้า ทยอยเข้ามาจอดริมท่า บ้างก็มัดติดไว้กับเสา บ้างก็มีคนลำเลียงขึ้นฝั่ง คนแบกหามที่สวมหมวกสานเดินไปมา ถือกระสอบสินค้าบนไหล่ เสียงระฆังที่ผูกติดกับเรือ บางลำดังกังวาน เมื่อกระแสน้ำกระแทกเรือเบาๆ ตลาดท่าเรือเชียงใหม่ไม่ได้เป็นแต่เพียงที่ซื้อขายสินค้า แต่เป็นสถานที่ที่รวบรวมความฝัน ความหวัง และวัฒนธรรมของผู้คน พ่อค้าชายชราที่เล่าถึงการค้าขายสมัยนั้น แม่น้ำยังใสสะอาด แม่ค้าสาวที่หวังเก็บเงินเพื่อแต่งงาน เด็กๆที่มองดูการค้าขายอย่างตั้งใจ พร้อมจินตนาการถึงอนาคตของตน แม้แม่น้ำปิงจะเป็นเส้นทางการค้าหลัก แต่ก็ไม่ได้ปราศจากอุปสรรค น้ำเชี่ยวในบางฤดู หรือโขดหินที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำ มักสร้างความลำบากให้กับพ่อค้า บางครั้งเรือลำเล็กถูกกระแสน้ำซัด สิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้คนในสมัยนั้น เชื่อว่าเจ้าพ่อแห่งน้ำ หรือวิญญาณแห่งสายน้ำ เป็นผู้ดูแลเส้นทาง หากต้องการเดินทางอย่างราบรื่น จะต้องทำพิธีเซ่นไหว้ก่อนออกเดินเรือ พรานจันทร์เล่าด้วยน้ำเสียงภาคภูมิใจว่า เชียงใหม่ในยุคของเราไม่ได้เป็นเพียงเมืองการค้า แต่ยังคงเป็นศิลปะและศาสนา วัดวาอารามสร้างด้วยสถาปัตยกรรมที่สวยงาม เช่น วัดเจดีย์หลวง วัดพระสิงห์ ซึ่งกลายเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คน พรานจันทร์กล่าว จันทร์ถ่ายทอดเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา และความน่าสนใจของเมืองเชียงใหม่ในอดีต ซึ่งทำให้ผู้ฟังรู้สึกเหมือนถูกพาย้อนกลับไปในยุคนั้น เชียงใหม่ เมืองแห่งความเจริญรุ่งเรืองของล้านนา เสียงตลาดเช้าดังก้องในบรรยากาศอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของน้ำพริกหนุ่ม ข้าวเหนียวใหม่ ผู้คนเดินขวักไขว่ในกาดหลวง พ่อค้าจากทางใต้มาถึงท่าเรือแม่น้ำปิง เพื่อแลกสินค้ากับพ่อค้าท้องถิ่น แต่บรรยากาศที่ดูคลึกครื้นนี้ กลับเต็มไปด้วยความเคร่งขรึม ในกลุ่มนายทุนที่รวมตัวกันอยู่ที่หน้าบ้านไม้หลังใหญ่ พรานจันทร์ ชายหนุ่มผู้ช่ำชองการเดินทาง ก้าวเข้าสู่บ้านไม้ที่ใช้เป็นสถานที่ประชุม เขาสวมเสื้อพื้นเมืองสีเข้ม กางเกงยาว และพกดาบอาคมติดตัว ชายหนุ่มค้อมตัวลงเล็กน้อย เพื่อทักทายกลุ่มนายทุน จันทร์ ข้ากับพวก มีของสำคัญที่ต้องส่งถึงแม่เสรียง แต่เส้นทางผ่านป่าใหญ่ เต็มไปด้วยอันตราย ทั้งสัตว์ป่า โจรป่า และสิ่งที่เล่าลือ ข้าจึงอยากให้เจ้าทำหน้าที่นำทาง คุ้มครองขบวนสินค้าให้ถึงจุดหมายให้ได้ พรานจันทร์ฟังอย่างตั้งใจ ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่า ข้าจะรับงานนี้ แต่ต้องให้ข้าจัดการคัดเลือกคนของข้า ความปลอดภัยของสินค้าท่าน นายทุนพยักหน้าพร้อมเสนอค่าตอบแทนที่น่าพึงพอใจ กลับมาที่ลานหน้าบ้านของตน และประกาศรับสมัครคนร่วมเดินทาง ข่าวแพร่กระจายไปยังหมู่บ้านต่างๆ ชายหนุ่มหลายคนเดินทางมาสมัคร แต่พรานจันทร์ไม่ได้เลือกเพียงแค่กำลัง เขาคัดคนที่มีสติปัญญาและความอดทน สุดท้ายเขาเลือกได้ทั้งหมดห้าคน คนแรก แดง ชายร่างสูงผู้มีฝีมือในการใช้ปืนจากการเป็นทหารเก่า คำปัน หนุ่มพื้นบ้านที่มีความชำนาญในการแกะรอยสัตว์ มั่น ชายสูงวัยที่มีประสบการณ์เดินป่า และรู้จักพืชสมุนไพร เป็ง เด็กหนุ่มผู้กล้าหาญและรวดเร็ว มีทักษะการปีนป่าย ชายหนุ่มเงียบขรึมที่เชี่ยวชาญในการตีดาบและใช้ดาบ คนต้องทำตามคำสั่งของข้า ห้ามลบหลู่ ห้ามพูดสิ่งไม่ดีในป่า และต้องฟังข้าในทุกสถานการณ์ พรานจันทร์กำชับ รุ่งเช้าขบวนเกวียนเริ่มเคลื่อนตัวจากตัวเมืองเชียงใหม่ เสียงล้อเกวียนดังเป็นจังหวะ คลอไปกับเสียงระฆังที่ผูกไว้กับคอวัว ขบวนเดินทางผ่านหมู่บ้านเล็กๆ ที่กระจัดกระจายสลับทุ่งนาและป่าละเมาะ ตลอดสามวันแรกของการเดินทาง ทุกอย่างดูราบรื่น พวกเขาแวะพักค้างคืนที่วัด และบ้านชาวบ้านระหว่างทาง เสียงหัวเราะและบทสนทนาในกองไฟ ทำให้การเดินทางดูผ่อนคลาย แต่พรานจันทร์ไม่เคยละสายตาจากความเงียบของป่าใหญ่ รอบตัวเขามักมีลมแปลกๆพัดผ่าน และเสียงสัตว์ป่าที่ดังผิดปกติ เมื่อถึงอำเภอฮอด พรานจันหยุดขบวนเกวียนเพื่อพักก่อนเข้าสู่ป่าทึบ แดนสู่อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ค่ำคืนนั้นในหมู่บ้านเล็กๆขณะที่ทุกคนพักผ่อน ในกระท่อมริมป่า เสียงหมาป่าหอนดังลั่น เสียงนั้นชวนขนลุก จนเป็งรีบวิ่งมาหาพรานจัน พี่จันพี่จันข้ารู้สึกไม่ดีเลย เป็งพูดด้วยเสียงสั่น พรานจันวางมือบนไหล่เขา เจ้าอย่าไปกังวล สิ่งที่เราจะเผชิญยังมาไม่ถึง แต่ถ้ามันมาเราพร้อมเสมอ พรานจันจุดธูปสามดอกและเอ่ยคำขอเจ้าป่าเจ้าเขา ให้ช่วยคุ้มครอง เจ้าป่าเจ้าเขาข้าน้อยขอเดินทางผ่านเพียงชั่วคราว ขอโปรดปกปักรักษาพวกเราด้วย รุ่งเช้าวันใหม่ ขบวนเกวียนมุ่งหน้าเข้าสู่เส้นทางที่เปลี่ยน จากถนนเล็กๆเป็นทางดินแคบๆมีป่าไม้สูงชันสองข้างทาง ทุกคนเริ่มสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของบรรยากาศ ลมที่ค่อยพัดเบาๆกลับหยุดนิ่ง และเสียงป่าที่เคยคึกคักกลับเงียบงัน นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทาง ที่เต็มไปด้วยอันตราย และเงื่อนงำลึกที่พรานจันและคณะกำลังจะต้องเผชิญ ต่อไป พรานจันจะเจอกับอะไรบ้าง ติดตามรับฟังตอนต่อไปด้วยครับ วันนี้ขอลาท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ